ไปต่อกันที่ทีม Brooklyn Nets กับการ retire หมายเลขเสื้อ โดยสืบเนื่องจากการ retire เสื้อของ Vinsanity หรือ Vince Carter ที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งถ้าไม่นับเบอร์ หก ของบิล รัสเซล ทีม Brooklyn Nets เคย retire เสื้อให้กับผู้เล่นไปแล้วประมาณ เจ็ด คน แล้วที่ผมยกเว้นหมายเลข หก ไว้ เพราะผมเคยเล่าไปแล้วในการ retire เสื้อของทีม แอล เอ Lakers ซึ่งผมก็ไม่อยากเล่าซ้ำ เอาล่ะ เจ็ด คนของทีม Brooklyn Nets จะมีใครกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ โดยผมจะเล่าตามวันและเวลาที่ทีม retire ให้จากเก่าไปยังใหม่ที่สุดเหมือนเดิม เริ่มต้นด้วยผู้เล่นคนแรกอย่างบิล Melchionni ซึ่งถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัย บิลเป็น point guard คนสำคัญของทีมในสมัยที่ทีมยังใช้ชื่อนิวยอร์กเน็ตซึ่งในสมัยนั้นทีมยังอยู่ในลีก เอ บี เอ เขาย้ายจากซิกเซอร์เข้าร่วมกับเน็ตในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จน retire ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งรวมเวลาทั้งหมด เจ็ด ฤดูกาล ถ้านับความสำเร็จที่เขามีส่วนร่วม เขาร่วมคว้าแชมป์ลีก เอ บี เอ กับทีมในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จากการเข้าชิงทั้งหมด สาม สมัย เป็นการ์ดผู้นำแอสซิสต์มากถึง สาม สมัยติด ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตลอดจนเป็นผู้นำอันดับ สอง ในการทำแอสซิสต์สูงสุดของแฟรนไชส์นอกจากนี้ตัวเขาเองยังเคยถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของผู้เล่นเน็ตที่ดีที่สุดตลอดกาล ซึ่งถ้านับตามความสำเร็จทั้งหมดนี้ก็คงเพียงพอต่อการยกย่องเกียรติยศของเขา โดยหลังจากเขา retire ไม่ถึงปี นิวยอร์กเน็ตก็ตัดสินใจ retire เบอร์ ยี่สิบห้า กับเขาในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งถ้าพูดถึงตัว Melchionni ก็คงต้องเอ่ยไปถึงเพื่อนร่วมทีมของเขาในขณะนั้นอย่างจูเลียส เออร์วิง คงไม่ต้องเอ่ยอะไรมากมายกับความยอดเยี่ยมของ Dr.J กับหนึ่งในรายชื่อผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ถึงขั้นที่เลบรอนเจมส์ยังเคยเอ่ยชื่อ Dr.J ในคำตอบของ สาม ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลสำหรับตัวเขาจูเลียส เออร์วิงเล่นกับทีมนิวยอร์กเน็ตในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นช่วงเวลา สาม ปีที่เขานำทีมคว้าแชมป์ได้ถึง สอง สมัย อาจจะดูเป็นตัวเลขที่น้อยกับช่วงเวลาเพียงแค่ สาม ซีซั่น ทว่าจุดสิ้นสุดของเขากับทีมมันเป็นช่วงเวลาบังคับ เพราะ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ลีก เอ บี เอ ได้ควบรวมกับ เอ็น บี เอ จนเขาได้ย้ายเข้าไปสู่ซิกเซอร์อย่างที่เราได้เห็นกัน ซึ่งถ้ามองในมุมนี้เราก็พอเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะอยู่กับทีมมากกว่านี้ถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของลีกซะก่อนกลับเข้าสู่ความสำเร็จที่เขามีร่วมกับทีม ซึ่งผมอยากจะพูดว่าเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของลีก เอ บี เอ เลยก็ว่าได้ ในการคว้าแชมป์สองสมัย ใน สอง ปีนั้นเขายังคว้ารางวัล Playoff เอ็ม วี พี โดยเขาครองรางวัลนี้มากที่สุดใน เอ บี เอ คว้ารางวัลที่การันตีฝีมือผู้เล่นอย่าง เอ็ม วี พี ของลีกได้ทั้ง สาม ฤดูกาลที่เขาอยู่กับทีม ซึ่งนี่ก็เป็นอีกรางวัลที่เขาถือครองมากที่สุดในลีก และเป็นคนเดียวที่คว้าได้ สาม ปีติดช่วงเวลาที่เอ่ยมาถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมจะ retire เสื้อเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้นำแฟรนไชส์ ในวันที่ สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นิวเจอร์ซีย์เน็ตณขณะนั้นได้จัดงาน retire หมายเลข สามสิบสอง ให้แก่ตัวจูเลียส เออร์วิง ต่อมาเป็นเวลากว่าอีก สาม ปี ทีมก็ไม่ลืมที่จะยกเว้นอีกหนึ่งหมายเลขให้กับผู้เล่นในยุคนิวยอร์กเน็ตอย่างจอห์นวิลเลียมสัน จอห์นวิลเลียมสันอยู่ร่วมกับทีมตลอดช่วงเปลี่ยนถ่าย โดยเขาเข้าร่วมกับนิวยอร์กเน็ตในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จนถึงกลางซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก่อนที่เขาจะกลับเข้าร่วมกับทีมอีกครั้งในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในตอนที่ทีมใช้ชื่อ New Jersey Nets รวมทั้งสิ้นเขาใช้เวลาร่วมกับทีมทั้งหมด เจ็ด ฤดูกาลในความสำคัญเขาถือเป็นองค์ประกอบหลักของแชมป์ เอ บี เอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ร่วมกับจูเลียส เออร์วิง ในปีนั้นเขาสามารถทำคะแนนในเกมที่ หก ของรอบชิงได้ถึง ยี่สิบแปด คะแนน โดย สิบหก คะแนนมาในควอเตอร์ สี่ ควอเตอร์เดียว นั่นจึงส่งผลให้ทีมพลิกกลับมาจากการโดนนำ ยี่สิบสอง คะแนน จนนิวยอร์กเน็ตสามารถพลิกกลับมาเอาชนะทีมอย่างเดนเวอร์นักเก็ต นอกจากนี้เขายังร่วมคว้าแชมป์กับทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อีกทั้งในปีนั้นเขายังมีชื่อติด All Rookie First Team ของลีก ทั้งๆที่เขาถูกดราฟต์ในอันดับที่ เก้าสิบหก และนอกเหนือจากนี้เขาก็ไม่มีรางวัลอะไรติดมือมาเลย นอกจากมีชื่อติดประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์ในการเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้สูงสุดเป็นอันดับที่ หก แต่จนแล้วจนรอดผลงานและเกียรติยศทั้งหมดของเขาก็ส่งผลให้ New Jersey Nets รีไทร์เบอร์ ยี่สิบสาม บนหลังของเขาในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งแขวนไว้เคียงข้างเบอร์ สามสิบสอง ของจูเลียส เออร์วิง อีกหนึ่งผู้เล่นที่ใช้เวลากับทีมน้อยที่สุดกับดราเซน เพโตวิช ซึ่งถ้าอ่านผิดอีกก็ขออภัย ดราเซน เพโตวิช ใช้เวลากับ New Jersey Nets เพียงแค่ สาม ซีซั่นในช่วง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งถือว่าน้อยมาก แต่สุดท้ายทีมก็ตัดสินใจรีไทร์เสื้อให้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาบาสเกตบอลจากยุโรปที่ฝีมือดีเอามากๆ จากผลงานต่างๆที่เขาทำได้ในตลอดอาชีพการเล่นในฝั่งยุโรป ทั้งการคว้าแชมป์ในหลายรายการ รวมไปถึงการคว้ารางวัลส่วนตัว องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้เขาขึ้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นยุโรปที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ถ้าพูดถึงการเข้าร่วมกับ เอ็น บี เอ เขากลับมีเวลาเพียงแค่ ห้า ฤดูกาลในช่วงท้ายของอาชีพ เขาเริ่มต้นใน เอ็น บี เอ ได้ไม่ดีนักจากการถูกจำกัดให้เป็นแค่ตัวสำรองของ Portland Trail Blazers ทว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน หลังจากที่เขาร่วมกับ New Jersey Nets เพโตวิชได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ เขาค่อยๆได้โชว์ฝีมือ จนปีที่สองของทีม เขาได้ลงเป็นตัวจริงครบ แปดสิบสอง เกม และขึ้นเป็นผู้นำเต็มตัว ผลงานการทำคะแนนของเขาเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดสี่ คะแนนจากทีมเก่า เพิ่มเป็น สิบสองจุดสอง คะแนนในปีแรก ยี่สิบจุดหก คะแนนในปีที่สอง และ ยี่สิบสองจุดสาม ในปีสุดท้าย ซึ่งดูเหมือนว่าการมาของเขาทำให้ New Jersey Nets ได้ฟื้นคืน ทีมได้ผู้นำคนใหม่ที่อาจจะพาทีมขึ้นสู่ความสำเร็จในอนาคต ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันดันเกิดขึ้น ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เพโตวิชเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะที่ตัวเขาอยู่ที่เยอรมนี ตัวเขาเสียชีวิตลงจากเหตุการณ์นั้น และต้องจบอาชีพบาสเกตบอลไปแบบไม่คาดฝันด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปี นิวเจอร์ซีย์เน็ตได้เล็งเห็นความสำคัญของตัวเขา และตัดสินใจรีไทร์เบอร์ สาม ให้แก่เขาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พูดถึงความสูญเสีย ตำนานอย่างไมเคิลจอร์แดนที่เคยขับเคี่ยวกับเขาในช่วงเวลานั้น ได้เอ่ยถึงเขาในทำนองที่ว่าเขาตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับเพโตวิช ทุกครั้งที่แข่งขันกัน เพโตวิชจะแข่งขันด้วยทัศนคติที่ดุดันและไม่กังวล ซึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่ผ่านมา และมันน่าเสียดายที่มันเป็นการต่อสู้เพียงระยะเวลาสั้นๆ บัควิลเลียมส์หนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของแฟรนไชส์และเป็นผู้เล่นยุคบุกเบิกในช่วงเวลาที่ทีมเริ่มเข้าสู่ เอ็น บี เอ ด้วยดราฟท์อันดับ สาม บัควิลเลียมส์เข้าร่วมกับ New Jersey Nets ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เขาเข้ามาด้วยการเป็น rookie ที่ยอดเยี่ยม โดยที่เขาเอาชนะรางวัล Rookie of the Year เหนือตำนานอย่างไอเซียโทมัส แถมด้วยการมีชื่อติดทีม All Star หลังจากนั้นตัวของเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดกว่า หกร้อยสามสิบห้า เกม เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงถึง หกร้อยสามสิบสาม เกม ซึ่งพลาดการเป็นตัวจริงแค่ สอง เกมเท่านั้น ตัวเขาเล่นกับทีมมาเป็นเวลากว่า แปด ซีซั่น ซึ่งช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพ การทำสถิติต่างๆที่มากที่สุดในอาชีพ เขาก็สามารถทำได้ในขณะที่เป็นผู้เล่นของ New Jersey Nets ทั้งการทำคะแนนเฉลี่ยมากที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเก็บ rebound เฉลี่ยได้มากที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แถมถ้าพูดถึงอันดับในแฟรนไชส์ตัวของเขาเองก็มีชื่อติดหลายสถิติ ทั้งการมีนาทีลงเล่นมากที่สุด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นาที ทิ้งห่างอันดับ สอง ถึง สี่พัน นาที เก็บ rebound ได้มากที่สุดในแฟรนไชส์ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง ทิ้งห่างอันดับ สอง มากถึง สามพัน ลูก ทำคะแนนได้มากที่สุดเป็นอันดับ สอง และเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นที่ทำคะแนนให้กับเน็ตได้เกิน หนึ่งหมื่น คะแนน และสุดท้ายบล็อกได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ สาม หกร้อยเก้าสิบหก ลูกท้ายที่สุดแม้จะไม่ได้อยู่กับทีมจน retire แต่ช่วงเวลาที่เอ่ยมาก็เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม นิวเจอร์ซีย์เน็ตตัดสินใจ retire เบอร์ ห้าสิบสอง ให้แก่เขาในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และทีมก็ไม่ได้ retire เสื้อให้กับใครอีกเลยเป็นเวลา สิบ กว่าปี นี่คงจะเป็นชายที่ทำให้ทีมเข้าใกล้ความสำเร็จที่สุดนับตั้งแต่ทีมย้ายเข้าสู่ เอ็น บี เอ กับเจสันคิด เจสันคิดถือเป็นหนึ่งในการจ่ายขึ้นหิ้ง โดยที่เขามีสถิติการทำแอสซิสต์สูงสุดเป็นอันดับที่ สาม และสตีลสูงสุดอันดับที่ สอง ตลอดกาล แต่ถ้าพูดถึงผลงานเฉพาะกับทีม New Jersey Nets เจสันคิดเข้าร่วมกับทีมในซีซั่น สองพันสอง และนั่นคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของ New Jersey Nets เจสันคิดแบกทีมเข้าสู่รอบชิง เอ็น บี เอ ได้ตั้งแต่เข้าร่วมกับทีม ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์ ไม่เพียงแค่ปีเดียวเขาสามารถพาทีมเข้าถึงรอบชิงได้ถึง สอง ปีติด แต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ เพราะ New Jersey Nets ต้องเข้าไปเจอกับ แอล เอ Lakers ในปี สองพันสอง ที่นำโดยโคบี้แช็คและซานแอนโทนิโอสเปอร์ในปี สองพันสาม ซึ่งต้องต่อกรกับสีประสานของสเปอร์ ทิมดันแคน เดวิดโรบินสัน มานูจิโนบิลี่ และโทนี่พาร์เกอร์จะว่าไปจุดสูงสุดของ New Jersey Nets ล้วนมาจากช่วงเวลาของเจสันคิด เพราะช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทีม ทีมไม่เคยพลาดการเข้าสู่เพย์ออฟเลยแม้แต่ปีเดียว จะมีแค่ช่วง สองพันแปด ที่เขาย้ายออกไป ซึ่งทีมก็ไม่สามารถเข้าสู่เพย์ออฟได้อีกเลย จนถึงที่ทีมเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Brooklyn Nets รวมผลงานทั้งหมดขณะที่เขาอยู่กับทีมในฐานะผู้เล่น เขาพาทีมจบด้วยรอบชิง สอง สมัย จบด้วยรอบ สอง ของเพย์ออฟ สาม สมัย และจบรอบแรกของเพย์ออฟอีกหนึ่งสมัย รวมทั้งสิ้นเขาอยู่กับทีม หก ฤดูกาลเต็ม กับอีกครึ่งฤดูกาลในปี สองพันแปด รวมไปถึงในฐานะโค้ชที่เขากลับมาช่วยทีมให้ไปถึงรอบ สอง ของเพย์ออฟในปี สองพั พันสิบสี่ ส่วนเรื่องตัวเลขสถิติเขามีชื่อเป็นอันดับหนึ่งของการทำแอสซิสต์และสตีลสูงสุดของแฟรนไชส์มีนาทีลงเล่นเป็นอันดับที่สองและทำคะแนนมากที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของแฟรนไชส์ด้วยที่เอ่ยมาทั้งหมด Brooklyn Nets ได้ retire หมายเลขห้าของเจสันคิดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันสิบสาม และผู้เล่นคนล่าสุดของ Brooklyn Nets วินซ์ คาร์เตอร์ จะว่าไปวินซ์ คาร์เตอร์ย้ายทีมบ่อยมาก โดยมากถึง แปด ทีมตลอด ยี่สิบสอง ฤดูกาล แต่ถ้าพูดถึงเฉพาะผลงานที่เขาเกี่ยวข้องกับทีมเน็ต ตัววินซ์ คาร์เตอร์มีส่วนร่วมในช่วงคาบเกี่ยวกับเจสันคิด ในช่วงเวลาที่ทีมยังใช้ชื่อ New Jersey Nets โดยที่เขาเข้าร่วมกับทีมในซีซั่น สองพันห้า และออกจากทีมในปี สองพันเก้า รวมทั้งสิ้นเขาอยู่กับทีมเพียงแค่ ห้า ซีซั่นซึ่งถ้าถามว่าทำไมเขาถึงได้รับการ retire เสื้อ ทั้งๆที่ไม่เคยพาทีมเข้าชิง ก็คงต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผลงานเขาดูโดดเด่นที่สุดเป็นช่วงเวลายุค สองพัน ซึ่งช่วงเวลานี้เขาใช้เวลาร่วมกับ Toronto Raptors และ New Jersey Nets จริงอยู่ที่เขาไม่ได้พาทีมไปถึงจุดที่เจสันคิดเคยพาไป แต่ถ้าพูดถึงความสำคัญในเรื่ององค์ประกอบ ตลอดกว่า ห้า ปีนี้ผลงานส่วนตัวเขาก็ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเคียงคู่กับเจสันคิดกับค่าเฉลี่ยที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คะแนนเลยทั้ง ห้า ซีซั่น แถมรวมไปถึงการถือครองสถิติการทำคะแนนในหนึ่งซีซั่นมากที่สุดของแฟรนไชส์ซึ่งเขาทำไว้ในซีซั่น สองพันเจ็ด Brooklyn Nets ได้จัดงาน retire เบอร์ สิบห้า ให้แก่วินซ์ คาร์เตอร์ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ระหว่างเกมที่ต้องเจอกับไมอามี่ฮีท นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหมายเลขที่ทีม retire หมายเลขให้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขายกเว้นการใส่ด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้าใครรู้ข้อมูลเชิงลึกก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยแล้วกัน โดยหมายเลขที่ผมจะเอ่ยถึงคือหมายเลข เจ็ดสิบสอง ที่ทีม Brooklyn Nets แขวนหมายเลขขึ้นบนสนามในวันที่ เก้า มีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งหมายเลขนี้ถูกยกย่องให้กับตำนานแรปเปอร์ผู้ล่วงลับอย่าง The Notorious บี ไอ จี อาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับทีมเน็ตแต่ Biggie มีอิทธิพลต่อเมืองบรุกลินเป็นอย่างมาก เล่าให้คนที่ไม่รู้เกี่ยวกับตัว Biggie Biggie หรือชื่อในวงการฮิปฮอป The Notorious บี ไอ จี เป็นหนึ่งในแรปเปอร์ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ถึงขั้นที่ Billboard เคยจัดอันดับให้เขาเป็นแรปเปอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในปี สองพันสิบห้า ความยิ่งใหญ่ของเขามันเยอะเกินที่จะเอ่ยถึงในช่วงเวลาสั้นๆ เอาเป็นว่าณปัจจุบันที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเกือบ สามสิบ ปี บทเพลงและตำนานของเขาก็ยังคงมีการพูดถึง และอิทธิพลต่อวงการเพลงฮิปฮอปของเขาก็ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยหมายเลข เจ็ดสิบสอง ที่ยกเว้นให้กับตัวเขามีที่มามาจากปีเกิดของ Biggie ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แถม เจ็ดสิบสอง ก็เป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับ เจ็ดหนึ่งแปด ซึ่ง เจ็ดหนึ่งแปด เป็นรหัสโทรศัพท์ของเมืองบรุกลิน ซึ่งในค่ำคืนการยกเว้นหมายเลขถูกตั้งให้ชื่อว่า Biggie Night โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆระหว่างเกมการแข่งขันกับ New York Knicks เพื่อรำลึกถึง ยี่สิบ ปีการจากไปของ Biggie และนี่คือทั้งหมดของหมายเลขที่ถูกยกเว้นโดยทีม Brooklyn Nets ซึ่งถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ในอนาคต ผมยังนึกรายชื่อไม่ออก ด้วยส่วนตัวที่ผมไม่ใช่แฟนของ Brooklyn Nets และผมยังมองไม่เห็นความสำเร็จที่ดูเป็นชิ้นเป็นอันในยุคหลังๆ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆ ผมคงเลือกบรูคโลเปสกับผู้เล่นที่เคยอยู่กับทีมมากถึง เก้า ฤดูกาล แถมณปัจจุบันเขาก็ยังเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนและบล็อกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์ก็หวังว่าจะไม่ตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนก็ขออภัยกับการเอ่ยปีที่เสียชีวิตของโคบี้ผิดเป็นปี สองพันยี่สิบสอง พอดีว่าอาจจะอัดเสียงผิดและจำสับสนกับปีที่เสียชีวิตของบิลรัสเซล อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอตัวถัดไป สำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ